ในที่สูงนั้นชื่นบาน จักรวาลชื่นชมยินดี พระสิริของพระองค์ ครอบครองอยู่เหนือโลกา ข้าพเจ้าพระนามพระองค์ สรรเสริญความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรง เราจะยกย่องพระนามของพระองค์เอเมน เอเมน สรรเสริญความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร ยุติธรรม พระองค์ทรงยุติธรรม ทรงรอบรู้ทุกสิ่ง พระปัญญาเหนือความเข้าใจ ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ครอบครองอยู่เหนือโลกา ฮาเลลูยา สรรเสริญความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรง เราจะยกย่องพระเจ้าของพระองค์ด้วยการอธิษฐานขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร จะร้องเพลงนี้ด้วยกันอีกหนึ่งครั้ง ในที่ตัวร้องเพลงนี้ ในที่สูงชื่นบาน จักรวาลชื่นชมยินดี พระสิริของพระองค์ครอบครองอยู่เหนือโลกา เราจะยกย่องพระองค์ สรรเสริญความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ เราจะยกย่องพระนามของพระองค์ เรายกพระนามพระองค์ เราสรรเสริญความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร พระองค์ทรงยุติธรรม พระองค์ทรงยุติธรรม ทรงรอบรู้ทุกสิ่ง พระปัญญาเหนือความเข้าใจ ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ครอบครองอยู่เหนือโลกา เรายกย่องพระนาม ถวายเกียรติกับพระองค์ขอบคุณพระเจ้า เราจะยกย่องในความยิ่งใหญ่ของพระองค์ สิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียง เราจะยกย่องพระนาม
เรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครที่ใดเท่าเทียมพระผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร
พระสิริ
พระสิริของพระองค์ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ครอบครองอยู่เหนือโลก
เราจะยกย่องพระนามของพระองค์ด้วยกัน
เรายกย่องพระนามพระองค์
ฮาเลลูยา
เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่
ไม่มีใคร
ที่ใดเท่าเทียมพระผู้ทรงฤทธิ์
เราจะยกย่องพระนามของพระองค์ด้วยความเชื่อของเราเอเมน
สรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่
ไม่มีใคร
ที่ใดเท่าเทียมพระผู้ทรง
เราจะยกย่องพระนามของพระเจ้าของเรา
เรายกย่อง
เอเมน
เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่
ไม่มีใคร
สิ่งใดเท่าเทียมพระผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร
เราจะยกย่องพระนามของพระองค์
เรายกย่องพระนามพระองค์
ให้เรามีจิตวิญญาณในการนมัสการพระเจ้า
ไม่มีใครที่ใดเท่าเทียมพระผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร สาธุการพระนามแห่งฤทธิ์สมบูรณ์งามที่พระพรเทเหมือนดังแม่น้ำสาธุการพระนาม สาธุการพระนามโลกใจแผ่นดินวันต้องเดินมาโดยทางกันดาร
เราจะฟังพระองค์ว่าทุกพระพรที่พระองค์เทลงมา
ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญแม้ความมืดมิดคลืบคลานเข้ามาฉันยังสรรเสริญ
ของพระเจ้า
ของพระเจ้าสาธุการพระนามสาธุการพระนามของพระเจ้า
เราจะสาธุการของพระเจ้า
ของพระเจ้าสาธุการพระนามสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้า สาธุการพระนามตะวันส่องแสงทองลงมาสิ่งเป็นเหมือนปรารถนาสาธุการพระนามสาธุการพระนาม
ทางเดินล้อมด้วยเสนาเทวดเมื่อยามดำราสาธุการพระนามเราจะ
ยกเสียงของเราบอกกับพระองค์ว่าทุกพระพร
ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญในความมืดที่
เกิดผ่านเข้ามา
ฉันจะ
สาธุการในพระนามของพระเจ้า
ของพระเจ้าสาธุการพระนาม
สาธุการพระนามสาธุการพระนาม
พระเจ้าสูงสุดสาธุการพระนามเป็นแผ่นดินที่สมบูรณ์งดงามที่พระพรเทเหมือนดังแม่น้ำสาธุการพระนามสาธุการพระนามเมื่อโลกในแผ่นดินฟ้าไม่ต้องเดินผ่านพ้นทางกันดารสาธุการพระนาม
พระพรของพระองค์
ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญ
ในความมืดที่เกิดผ่าน
เข้ามา
เราจะยกเสียงของเราบอกกับพระองค์ว่าสาธุการพระนาม
ของพระเจ้าสาธุการพระนามสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามสาธุการสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดสาธุการพระนามเมื่อตะวันส่องแสงทองลงมาเมื่อทุกสิ่งเป็นเหมือนภาชนะสาธุการพระนามสาธุการพระนามบนเส้นทางเดินล้อมด้วยสนาม
ต้องเจ็บปวดเมื่อยามกันดารสาธุการพระนามทุกพระพรของพระองค์ที่เทลงมาแล้วจะขอยกพระพรของพระองค์
เทลงมาฉันขอสรรเสริญในความมืดที่เกิดผ่านเข้ามาฉันยังสรรเสริญของพระเจ้าสาธุการพระนามสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้า
สาธุการ
สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้า
ทรงให้และทรงรับไป
ทรงให้และทรงรับไปทรงให้และทรงรับไป
แต่
ฉันขอตัดสินใจ
จะสรรเสริญ
พ
ทรงให้
ทรงให้และทรงรับไป
ทรงให้และทรงรับไป
ฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญ
สาธุการพระนามของพระเจ้า ยกย่องสรรเสริญพระเจ้า
สาธุการพระนาม
เอเมน
สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้า
สาธุการอีกครั้งหนึ่ง
สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้า
ทรงให้และทรงรับไปอีกครั้งหนึ่ง
ทรงให้และทรงรับไป
ทรงให้และทรงรับไป แต่
ฉันขอตัดสินใจ
จะสรรเสริญ
เรื่อยไป
ทรงให้
ทรงให้และทรงรับไป ทรงให้และทรงรับไป แต่ฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไป
สาธุการพระนามของพระเจ้าบอกกับพระเจ้าว่าเราจะขอสรรเสริญพระองค์เอเมน
สาธุการพระนามของพระเจ้า
สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดสาธุการพระนามของพระเจ้า
ของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด
โอ้ฮาเลลูยาพระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่เราทั้งหลายกำลังจะยกย่องพระนามของพระองค์สาธุการแด่พระนามของพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้าเรารักพระองค์เราขอนมัสการพระองค์แต่เพียงผู้เดียวขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงยุติธรรมขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้เพียงผู้เดียวขอพระเกียรติเป็นของพระองค์เราทั้งหลายโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าฮาเลลูยาขอบพระคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักให้เราอธิษฐานบอกกับพระองค์ว่าเรารักพระองค์เราขอนมัสการพระองค์เราขอบูชาพระองค์เราขอก้มกราบบอกพระองค์เพียงผู้เดียวว่าเรารักพระองค์ฮาเลลูยาพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์นี่คือคำอธิษฐานของเราทุกคนที่กำลังบอกกับพระองค์ว่าเรารักพระองค์เราจะอยู่กับพระองค์อยู่ที่พระบาทของพระองค์เราจะไม่ห่างไกลจากพระองค์พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ขอให้บทเพลงต่อไปนี้ที่เราจะบอกกับพระองค์ด้วยหัวใจของเราว่าเราอยากจะพบพระองค์ขอบคุณพระเจ้าเราอยากจะอยู่ใกล้ชิดกับพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า เอเมน
ข้าจะรักและบูชา
เอเมน
นมัสการ จะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาท พระองค์
ให้เราบอกกับพระองค์ด้วยหัวใจของเราจริง
ข้าจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรง
ๆในกาลเวลา
อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจ
ในความงามบอกกับพระองค์ว่าเราอยากจะนั่งลงที่ใกล้เบื้องพระบาทของพระองค์
ลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่า พันวันในที่
ให้เรายกเสียงของเราบอกกับพระองค์ว่า
ข้าจะรักและบูชา นมัสการ จะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์
ใช่แล้วพระบิดาเจ้า ข้าจะรักและบูชาพระองค์และนมัสการพระองค์เพียงผู้เดียว
อยู่ตรงนี้ที่พระบาท พระองค์
ให้พี่น้องที่จะร้องอีกหนึ่งครั้งนะคะ ให้เราบอกกับตัวเองด้วยความรู้สึกว่าเราอยากจะอยู่กับพระองค์จริงๆ อยากจะพบพระองค์จริงๆ เราอยากจะเห็นพระพักตร์ของพระองค์จริงๆเอเมน
อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจ ในความงาม
โอ้พระเจ้าลูกอยากจะนั่งลงอยู่ต่อหน้า
อยากจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า
ใช่แล้วพระบิดาเจ้า
เพียงหนึ่งวันนี้ ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่า พันวันในที่
ในความพระองค์ขอสรรเสริญพระองค์ว่า ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาท เราจะบอกกับพระองค์อีกครั้งว่า ข้าจะรักและบูชา นมัสการ จะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาท พระองค์พี่น้องที่รัก เวลานี้อยากจะให้เป็นช่วงเวลาที่พี่น้องเองอยากจะบอกกับพระองค์ว่าเราอยากจะอยู่ใกล้พระองค์เราอยากจะ พบพระองค์บอกกับพระองค์ว่าเรารักพระองค์เราขอนมัสการพระองค์พระองค์ประทับอยู่ที่นี่ให้เราบอกกับพระองค์เราไม่ต้องคิดว่าพระองค์จะตำหนิเราเพราะพระองค์รักเราให้เราสรรเสริญพระเจ้าบอกกับพระองค์ว่าเรารักพระองค์เราขอบูชาพระองค์ขอนมัสการพระองค์ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา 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 ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่จะได้รับเกียรติในคำสรรเสริญในสิ่งที่พี่น้องของเขาได้บอกกับพระองค์ในเวลานี้ฮาเลลูยาขอพระองค์เชื่อว่าพระองค์กำลังจะประทับอยู่พระองค์จะอวยพรกับทุกคำที่เราที่เรากำลังอธิษฐานบอกกับพระองค์นั้นฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา เอเมน ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ให้เราบอกกับพระองค์อีกครั้งว่า ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา น มัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทของพระองค์
อยู่ตรงนี้
เอเมนพระบิดาเจ้านี่คือคำสรรเสริญของเราอยู่ตรงนี้ที่พระบาทของพระองค์
อยู่ตรงนี้ที่พระบาท
พระองค์ โอ้พระบิดาเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระเจ้า เมื่อเราได้เปิดใจกับพระเจ้า เมื่อเราได้ร้องเพลงบอกจากความเชื่อของเราว่าเราจะอยู่เพื่อที่จะนมัสการพระองค์ อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์เรารู้สึกว่าเรามีสันติสุขพระบิดาเจ้าเรารู้สึกว่าพระองค์ประทับอยู่กับเราที่นี่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเลือกเราทั้งหลายถึงแม้ว่าเราไม่น่ารักเราจะเป็นคนที่แบบไหนก็ช่างพระองค์ก็รักเราทั้งหลายลูกขอบคุณพระองค์พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าเวลานี้เราทั้งหลายจะยกเสียงของเราบอกกับพระองค์ว่าพระสิริพระสิริเป็นของพระองค์ พระสิริเป็นของพระองค์ขอพระองค์ทรงได้รับเกียรติในคำสรรเสริญของข้าพระองค์ในเวลานี้ ฮาเลลูยาพระบิดาเจ้า
สิริ โอพระ สิ ริ
เอเมน
พระเจ้าจอมราชา
บอกกับพระองค์ว่าบริสุทธิ์
บริสุทธิ์งดงาม
สง่า จอมราชา ยกเสียงของเราบอกกับพระองค์อีกครั้งหนึ่งว่าพระสิริ
พระสิ
เอเมน โอพระ สิริ พระเจ้า จอมราบอกกับพระองค์ว่าพระองค์ของเราบริสุทธิ์งดงามสง่า งดงามสง่า จอมราชา ของเรา
เราจึงคงกราบเทิดทูนนมัสการ
พระบิดา ที่ยกย่องและบูชา โดยเรามี
พระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรม
ผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้า เราจะก้มกราบเทิดทูน
เราจึงก้มกราบเทิดทูนนมัสการ
ด้วยวิญญาณ
ที่ยกย่องและบู
ชา ด้วยเรามีพระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์
ให้เราร้องเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งถวายเกียรติแด่พระองค์ โอ้พระบิดาเจ้า เราขอบคุณพระองค์ ขอพระสิริเป็นของพระองค์พระองค์ทรงเป็นเจ้าราชาแห่งชีวิตของเรา พระองค์ทรงบริสุทธิ์งดงามสง่าพระบิดาเจ้า เราขอขอบคุณพระองค์เราขอสรรเสริญพระองค์ขอพระเกียรติเป็นของพระองค์ ฮาเลลูยา เราจะบอกกับพระองค์ว่า
เราจึงก้มกราบเทิดทูนนมัสการ
ด้วยวิญญาณ
ที่ยกย่องและบูชา
บอกกับพระองค์ว่าเรามีพระเจ้าองค์เดียว
พระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์
เราจึงก้มกราบเทิดทูนนมัสการพระองค์
เทิดทูนนมัสการด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา ด้วยเรามีพระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์
ผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์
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 ให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องที่รักให้เราอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าเราบอกกับพระองค์ว่าเรามีพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่เราจะรักและบูชาเราขอบพระคุณพระเจ้าให้พี่น้องบอกกับพระเจ้าว่าในปีต่อไปเราจะนมัสการพระองค์ทุกๆวันอาทิตย์ในชีวิตของเราจะเราจะไม่ขาดการนมัสการนี่คือคำสัญญาของเราที่เราจะบอกกับพระองค์พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าตลอดทั้งปีเราได้เห็นพระพรของพระองค์เกิดขึ้นกับพี่น้องของเรามากมายพระบิดาเจ้าขอพระองค์ได้โปรดสถิตอยู่กับเราในปีต่อไปที่เราจะเติบโตมากขึ้นในพระองค์ที่เราจะร่วมรับใช้ในนิมิตของเราที่จะเกิดผลตามสิ่งที่เราได้คาดหวังไว้พระบิดาเจ้าเราไม่สามารถกระทำได้ด้วยตัวเราเองขอพระเจ้าที่จะทรงช่วยเหลือเราด้วยพระบิดาเจ้าและพี่น้องบางท่านอาจจะมีปัญหามากมายเข้ามาในวันนี้ขอพระเจ้าที่จะปลดปล่อยให้ความทุกข์เหล่านั้นออกไปจากชีวิตของเขาเพราะพระเจ้าจะให้สิ่งใหม่เกิดขึ้นกับเขา
เพราะเขาได้เชื่อและไว้วางใจในพระองค์พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงอวยพรเราเราขอบคุณพระองค์ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่งที่เราได้นมัสการพระองค์เราได้ร้องเพลงเราได้อธิษฐานเราได้พบความรักของพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้าขอให้สิ่งที่เราจะรับในช่วงต่อไปไม่ว่าจะเป็นคำเทศนาหรือพระวจนะของพระเจ้าที่จะถึงเราในเช้าวันนี้ที่เราจะได้เข้าใจด้วยพระบิดาเจ้าเพื่อเราจะได้มีความผูกพันที่ดีกับพระองค์อธิษฐานขอมอบเวลาช่วงต่อไปไว้กับพระองค์ในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้า
อาเม
ก่อนที่พี่น้องจะนั่งให้อวยพรพี่น้องข้างซ้ายขวาเรานะคะให้พระเจ้าอวยพรเขาให้เขาได้มีความเข้มแข็งและเติบโตในพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ
น